สบายดีทุกคน มื้อนี้เฮากะเข้าป่ามาหาเห็ดนะ ได้ข่าวว่าเห็ดออกหลายมื้อนี้ เฮากะเลยสิไปหาเห็ดมื้อนี้ คือหว่างใดนี่เฮาเอาไปไว้แล้วนะ เฮาไปเก็บไว้นะ กะต่าหนึ่ง และบาดนี้เฮาสิเข้าไปหาอีก เพราะว่าเห็ดหลายทุกคน เลยสิถ่ายให้ทุกคนได้ฮับชมกันนะ ก่อนสิไปฮับชมก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เด้อทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อสิได้เฮ็ดคลิปต่อไปนะ โอ้ เห็ดอิหยังอันนี้
ตาบมือ
โอ้ หลายเลย แข็งๆ อยู่คือเห็ดปวกนี่เนาะ
เห็ดตาบมือเนาะ
สิคันคายเด้
เรียกว่าคันคาย โอ้ นี่ นี่ดอกมันยังจูมอยู่นะ คือยังบ่บาน เนาะ ออกหลายอีหลีเนาะ เห็ดมัน
เห็นแล้วเขาจัก เขามาหาเอาเลยนะ
โอ้
เขาจักอันนี้
เออ คันไปเว้านี่ก็มาหาโลดได้เนาะ
มาหา
นี่ก็บ่าวสะดาได้เก็บเห็ดอยู่ในนี้นะ คือวงได้นี่ เฮาได้อันกะต่าหนึ่ง ก็เลยเอาขึ้นไปไว้ แล้วก็เฮาก็เลยนำถุงนี่มา เพื่อสิใส่เห็ดนี่นะ นี่ก็เต็มคุอีกแล้วทุกคน นะ นี่ก็เพิ่นหาอยู่นะ โอ้ นี่ โอ้ นี่คือบ่มีแนวใส่ ก็เลยกองไว้นั่นนี่ก่อน นี่ก็เห็ดที่เพิ่นหาได้นะ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้มีแนวใส่ ก็เลยกองไว้นั่นนี่ก่อน เก็บมากะ เก็บแล้ว ช่วงนี้เห็ดถือว่าออกหลายเลยนะ นี่ดอกกำลังกินเลยนี่ จุ่มๆ เนี่ย
ไป
มาพี่ มาพี่
ไปแล้วหมูคุณ หมูคุณเฮาขนมได้ ไป วะ เอาเลย ก็เย็ดดูกระดือ
นี่ก็ได้หลายเติบนะ ถือว่าเต็มคุคุหนึ่งแล้วก็เต็มกระตากระตาหนึ่ง แล้วก็ใส่ถุงอีกที่เหลือก็ เดี๋ยวบัดนี้เฮาก็สิได้เดินทางกลับไปเถียงนะ เดี๋ยวสิได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งว่าได้หลายส่ำใดนะที่เอาไปก่อน ถือว่าได้หลายนะมื้อนี้ <laughs> เพราะว่าแต่กี้นี่เอาไปส่งแล้วก็เต็มกระตานั่นแหละ อันนั้นก็แต่ว่าดอกบานเนี่ย แต่ในคุนี่มีแต่ดอกจุ่มๆ นะ ถือว่าเห็ดช่วงนี้กำลังออกหลาย เพราะว่าฝนตกหากะเซาเด้ เพราะว่าที่หลายวันที่แล้วนะฝนตกติดต่อกันเลย แต่ที่นี่ฝนเซาแล้วก็เห็ดก็ออกนะ นี่ในระหว่างทางกลับนี่ คือเฮาเห็นหมากหวดสุกพอดีนะ เดี๋ยวสิให้อันเด็กน้อยเขาปีนขึ้นไปเอา โอ้ นี่นะ หมากหวดก็สุกช่วงนี้ สุกหวานนะหมากหวดนะ สุกจนจะเขียวไปเลย
ก็อยู่ มันอยู่ได้เนาะ
ดกเนาะ
อยู่ได้หลาย
ไป บาดนี้ก็เอาหมากหวดแล้วก็ไปเถียงนา ไปเถียงนา เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเห็ดบาดนี้ ว่าที่เฮาเอาไปไว้นี่ได้หลายส่ำใดนะ
เออ ลงเอามีดนี่ไป อย่าตัดตีนเห็ดนี่ละ ที่ล้างไป
นี่ที่เฮามารอบแรกนะ
แบ่งให้จานเนี่ยกินถุงยาง
เออ นี่ว่าจะบอกคือบกๆ ลง เห็ดหยังกินหยังแซ่บนะ
แกงไก่แซ่บ นึ่งไก่แซ่บ
เออ แกงก็ได้ นึ่งก็ได้เนาะ
แกงก็ได้
นี่ก็เดี๋ยวเพิ่นสิแกงนะ แกงเห็ด
ไปไหมบ่าวไปนุ่งเสื้อนุ่งเสื้อไหม มันจะอันพอดีกินเนาะงาม
ดอกกำลังจุ่ม
เอ้ยอันนี้ได้
วันชินบ่มื้ออื่นเนาะ
มื้ออื่นวันศีล
วันชินบ่ จักวันกินเลย จักมื้อเลย ลมพัดไข่ หลาย ไปโดนกับลูกจำเดียวกับแม่
มันเอาก็ได้
นี่เมนูของเราก็เป็นแกงเห็ดมื้อนี้
เฮ้ยทุกคนครับ ขอให้คนนอนหลับ
เชื่อหน้าโตเขาแข้งนั่น เอาไหม
เออไก่เนี่ย
เอาไหม
ไปเอา
มันตอด ตอดตาเล็กน้อยนอนเพียน
มาที่ปนอน เช็ดยุ
เอาสิคะ
ในแกงเห็ดมีหน่อไม้ต้มพร้อมมื้อนี้แล้วก็แจ่ว
แต่เฮ็ดมันแซ่บไปทุกอย่าง
อืม
ได้กินเพิ่มแต่เสียดายเฮ็ดถึง
สุดในแกงเห็ดแหละแซ่บ
ทำไมต้มก็แซ่บนะ
เออเยอะข้างแห้งเนาะ
คืออ่ะมันก็อ่ะก็
นี่มีหน่อไม้ต้มพร้อมมื้อนี้
อืมก็
แม่เบิ่งเนาะ ไปหนึ่งถ้วย
หน่อไม้ต้มนี่ต้องกินกับแจ่วกะปินะ จังสิแซ่บ
นะ นี่เดี๋ยวไม่เจอไปได้
เด็กน้อยรับสบาย
อ่ะทุกคนกินข้าวนำกันนะบัดนี้
นะ
เห็ดอันนี้คล้ายๆกับเห็ดอันปวกอยู่
จะให้เพิ่มน้ำเดิน
แต่ว่าเห็ดตาบเนาะเขา
ไปจับมือ
อืม มันฮะเห็ดตาบเมยเพิ่นว่านะ
กินหลายกับเมย ตาย
ยามมันอยู่ในกกเมยอันเด้
เห็นเมาเห็นเห็นเอาเลยกะ
นี่ยังเมามันไม่เคยกิน คุณรู้ไป
กุย
นอน
นี่ก็ เห็ดที่เหลือนี่คืออัน เพิ่นให้ตัดตีนเห็ดไว้แล้วก็ เดี๋ยวสิได้นึ่งนะ แต่ถ้าเกิดว่า ตอนแลงเดี๋ยวเฮาเข้าไปหาอีกถ้าเกิดว่ามันได้หลาย แต่เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดอัน ปลาร้านะเฮ็ดปลาแดกนั่นแหละปลาแดกเห็ด เพราะว่าอยู่พี่เพิ่นเฮ็ดปลาแดกเห็ดได้นะ แต่นี่ก็เพิ่นให้ตัดตีนมันนี่ออกตัดขี้ดินอิหยังออก เพราะว่าในอัน จุกตีนมันนี่ฮะมันสิมีพวกขี้ดินอิหยังอยู่นะ <coughs> ในเฮ็ดใน กินพอเรากินเข้าไปนะรู้สึกว่าเวลาเรายำ จะคือกันกับเห็ดปวก แต่ว่าเห็ดปวกมันสิเหนียวกว่านี้นะ แต่ว่าอันนี้มันบ่ค่อยเหนียวปานใด แต่ว่ามองการมันนี่ คล้ายๆกันเลยกับเห็ดปวกนะ โอ้ <laughs> ดอกนี่ใหญ่เลยนะ บานแห้ง
นอนรับอีไล่กระจนไปหาเนี่ย
นี่ก็เฮาตัดตีนเห็ดก็ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวบัดนี้เฮาก็สิได้ เอาขึ้นไปเก็บไว้อยู่แต่เทิงเที่ยง เพราะเพื่อว่าเอากลับไปมื้อแลงแล้วก็เดี๋ยวเฮาสิได้นึ่งแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ แต่ถ้าเพิ่นไปหา ตอนเนี้ย นี่เพิ่นก็กำลังไปอยู่นะ ถ้าเกิดว่าได้มามันหลายแนวนี้ก็ เอา เห็ดอัน หยังปลาแดกเพิ่นนะเห็ดปลาแดกเห็ดหยังนั่นแหละ แต่ว่าบางคนอาจสิเคยกินนะปลาแดกเห็ดนะ แซ่บคือกันทุกคน แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้แหละทุกคน คลิปหน้าพอกันใหม่แล้วก็ขอบมกขอบใจผู้ที่ติดตาม แล้วก็กดติดตามให้บ่าวไก่นะ
ไปน้ำเพลง โอ้โอ้ไม่ดู